สวัสดีค่ะ วิรัตเพชรกระโทกค่ะ รัฐเป็นพยาบาลบำนาญอินดี้ร้อยล้านคนโคราชนะคะ แต่วันนี้ค่ะ รัฐมาเป็น dealer ซิมปันสุขค่ะ วันนั้นนะคะที่เจอโครงการซิมปันสุข ถ้ารัฐไม่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการซิมปันสุข ก็คงไม่มีซูเปอร์สตาร์เกิดขึ้นในวันนี้สำหรับรัฐนะคะ คนไหนที่เจอโครงการซิมปันสุขแล้วรัฐประทับใจมากๆ โครงการซิมปันสุขให้เราทำงานง่ายได้เงินเร็วนะคะ บริหารจัดการทุกอย่างนะคะบนสมาร์ทโฟนของเราเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะคะ มีเว็บไซต์ sale page ให้เราใช้ฟรีๆ มีห้องเรียนออนไลน์ให้เราเรียนรู้ได้ตลอดเวลา มีคู่มือในการใช้สื่อในการทำการตลาดได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ แบนเนอร์รูปภาพต่างๆนะคะ ประทับใจมากๆค่ะ วันนี้นะคะอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้มาเข้าร่วมโครงการซิมปันสุขคลื่นสัญญาณ feels นะคะ สายเลือดคนไทย 100% นะคะ เข้าร่วมโครงการด้วยเงินเพียง 1,500 บาทค่ะ พร้อมรับโบนัสค่าเน็ตค่าโทรกลับไปคืน 1,000 บาทนะคะ แล้วก็มาทำงานนะคะทำรายได้กับโครงการนี้ไปตลอดชีพเลยนะคะ เป็นโครงการที่ทำให้เรามีงานทำมีอาชีพ มีรายได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคหรือปัญหาใด ๆ มานะคะ ถ้าคุณยังใช้มือถืออยู่ และมือถือเป็นกิจวัตรประจำวันที่คุณใช้ทุกวันแบบขาดมันไม่ได้นะคะ รัฐขอเชิญชวนให้คุณเข้าร่วมโครงการซิมปันสุขนะคะสำหรับคนไหนที่เจอคลิปนี้นะคะ หรือเพื่อนส่งลิงก์ sale page ให้คุณนะคะ ให้คุณรีบคลิกเลยค่ะ แค่คลิกไม่เสียอะไร ถ้าไม่คลิกคุณจะเสียดาย พร้อมยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการซิมปันสุขนะคะคลื่นสัญญาณ feels สายเลือดคนไทย มาเป็นครอบครัวซิมปันสุขด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันนะคะที่โครงการซิมปันสุข ส่งต่อความสุขให้เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ